ขั้นตอนการดูดทำความสะอาดสระนะคะ โดยทีมงานช่างเทคนิคของบ้านสระว่ายน้ำค่ะ
สวัสดีครับก่อนที่จะทำการทำความสะอาดสระเนี่ยตอนนี้ปั๊มก็ยังทำงานปกติอยู่เป็นระบบ auto อยู่ เราก็จะมาทำการ off เมื่อเรา off แล้วเราก็จะมาทำการต่อตัวอุปกรณ์ ใส่หัวแปรงปลายท่อด้านหนึ่งของตัวท่ออ่อนดูดเนี่ยเราก็จะมาเสียบเข้ากับตัวล้อดูด แล้วก็จะเอาตัวด้ามกับตัวหัวแปรงเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำถ้าเราสวม เข้าไปในระบบดูดเลยอ่ะมันจะดูดอากาศเข้าไปที่ปั๊มซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ผิดถ้าอากาศมีปั๊มมันจะเสียแรงดันแล้วปั๊มจะไม่ดูด เพราะฉะนั้นเราต้องทำการไล่น้ำเข้าไปในท่อให้เต็มหรือให้มากที่สุดก่อนวิธีการไล่ เนี่ยอาจจะเอาท่อจุ่มอย่างนี้ก็ได้ เราจะดูดทำความสะอาดสระเนี่ยเราจะใช้ตัวสกิมเมอร์เป็นตัวดูดทำความสะอาดสระเพราะฉะนั้นตัวสะเดือเราจะปิด พอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเปิดสกิมเมอร์อย่างเดียวแล้วเราก็จะมาเอาท่อตัวนี้สวมเข้ามาในตะกร้าสกิมเมอร์ ถ้ามั่นใจแล้วเราก็เสียบปั๊บเนี่ยมันจะดูดเลย จะตึงๆแล้ว ถ้าว่ามันดูดแล้วเราก็เริ่มทำการดูดทำความสะอาดสระได้เลย เราจะไม่ยกหัวดูดนี้พ้นน้ำ ระหว่างที่ปั๊มยังทำงานอยู่เมื่อดูดทำความสะอาดสระเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะยกไม้ขึ้นมาเราต้องมาปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยก่อน ปิดการทำงานปั๊มก่อน ปิดการทำงานปั๊มก่อนถึงจะเริ่มเก็บอุปกรณ์ได้พอเก็บอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็ กลับมาเปิดระบบให้กลับไปทำงานที่ออโต้ปกติ